สบายดีทุกคน มาพี่น้อง มาเบิ่งทางด่วนกัน มาเบิ่งทางด่วนความสวยความงาม ถนนลาดยางพี่น้องเอ้ย
โอ้
มาจากบางละมุงมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานคร พี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งถนนหนทาง กับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากมาต้อนเนาะพี่น้อง เบิ่งกันไปยาวๆทุกคน นี่คือทางด่วนนี่นี่ นี่พี่น้อง ความดีความงามพี่น้องเอ้ย ปะละสะอ่อนคักสะอ่อนแน่ งามหลายงามกระเดียงามกระดอ เบิ่งกันไปยาวๆพี่น้อง ยาวไปยาวไป นี่ป้ายเขาเขียนบอกชัดเจนเลยพี่น้องเอ้ย ปาดโถ่ สี่เลน ไปอย่างดีอย่างนิ่มนวล แบบมีสะดุดสะดุ้งพี่น้องเอ้ย เป็นตาสะอ่อนเป็นตาอ่อนซ่อน ว่าแล้วก็อยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ปาดโถ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังดอก เอาแต่ถนนหนทางแล้วมาฝากมาต้อนกับบรรยากาศ ยามแลงๆได้จักหน่อยพี่น้อง มื้อนี้เฮามากับอาจารย์พี่น้องเอ้ยอาจารย์โบนี่อาจารย์โบเพิ่นเป็นโชเฟอร์ขับรถพี่น้องเอ้ย
สำบายดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ่าวทองปากเซกินแซ่บ
เออ
มื้อนี้พากันมาตั้งแต่ชลบุรีพี่น้องไอ้สัตหีบ เดินทางเข้ามาในทางด่วน ระหว่างเมืองทางด่วนหมายเลขเจ็ดจะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพมหานคร
อืม
แต่ว่าเราก็จะเดินทางไป สมุทรปราการคือเป้าหมายเด้
แมน
เวลานี้กับเวลาเกือบจะบ่ายสามโมงน้อยๆแดดแก่อ่อนๆพี่น้องเอ้ย
แมน
เมืองถนนทางเมืองไทย หนึ่งชั้นสองชั้นนะ
ไปพี่น้องเว้าแล้วก็ไปเบิ่งถนนหนทางต่อ ปูนะพี่น้องพี่น้องทางหน้านี่ก็มีทางอีกทางเทิงนะพี่น้องเอ้ย ขนาดอันนี้อยู่ชลบุรีเด้พี่น้องปุ้ย ปูนะ
สอนนี้
อ่อนซ่อนนี่เบิ่งแต่ป้ายเขาบอกพี่น้องเอ้ย สะดวกสบาย
สะดวกสบายไปง่ายมาง่าย
แม่น
โอ้ยถนนถนนเมืองไทย
บ่ได้สะออนอ่อนซ้อนอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย
เบิ่งยามใดก็บ่เบื่อ เบิ่งยามใดก็บ่น่าย ออนซอนหลายถนนเมืองไทย
ถนนทางด่วน ลาดยางมะตอยนะพี่น้องนี่ ผสมคอนกรีต ยางมะตอยคอนกรีต ผสมผสานพี่น้องนิ่มนวล หลายเส้นหลายสายถนนหนทาง ไปง่ายมาสะดวก รวดเร็วทันใจ
โอ้โฮ
เหมือนกันต่อพี่น้องยาวๆ เห็นแล้วก็สะออนเห็นแล้วก็อยากได้พี่น้องเอ้ย
อยากได้ไปใช้อยู่บ้าน
อืม ได้แต่เว้าได้แต่เห็นเอาไปบ่ได้พี่น้อง นี่ละ เดี๋ยวถนนเอาบรรยากาศถนนหนทางมาฝากมาต้อนมาเบิ่งนำกัน ความสะดวกความสบาย
ขออนุญาตแซงจักหน่อย
เนี่ย เบิ่งเด้พี่น้องความสวยงาม บ่มีฝุ่นบ่มีขยะบ่มีอิหยังจักแอะเลย สะอาดสวยงาม โอ้ยเนาะ สะออนคัก ข้อยอยากได้ข้อยอยากได้
โอ้ย
สุดยอดพี่น้องเอ้ย นี่ป้ายนี่มันป้ายไทยไทยญี่ปุ่นตัวนี้ พู้นนะพี่น้องเอ้ย ตรงปิ๊ดเลยเนี่ยเบิ่งจนสุดสายตา ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย สะออนอีหลีเหรอ นี่ขึ้นสะพาน
เอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อ
ป๊าดโธ่
ถนนเลยพี่น้องเอ้ย
สะออนอีหลี
สะออนถนนเมืองไทย ไปทางใดก็มีแต่ถนนถนน
มีแต่ถนนพี่น้องเอ้ย บ่มีสิ้นสุดถนน ไปทางไหนก็มี มีบ่แม่นสิน้อยๆเด้หลาย หลายแล้วก็กว้างแล้วก็หลายเลน โอ้ยพี่น้องเอ้ยจักสิอธิบายจังไดดีนี่เบิ่งนำกันนี่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะรถรถก็หลาย
อ้าวนี่ก็ยัง
ๆนี่
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยป๊าดโอ้ทางเทิงกับเป็นทางคือกันพี่น้อง
โอ้โห
ป๊าดโธ่สุดยอด
สุดยอดเลยว่ะ
อืมสุดยอด
สุดยอด
บ่มีมองในสุดมีแต่ถนนนี่สุดยอดอีหลีบ่มีวันสิ้นสุดไปทางใดก็ได้ไปทางใดก็สอด
เออ
ไปทางใดก็ทะลุ
เออ
เลือกทางไปพี่น้อง
โอ้ว่าสั่นไว้
แม่น
โอ้ย
เบิ่งนี่ความสะดวกสบายวิ่ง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 แล่นแล่นเอาแท้เอาว่า
เออจักสิว่าจังไดเนาะ
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยก็เลยสะอ่อนคักอีหลียิ่งกว่าขี่เครื่องบินความมันนิ่มนวลพี่น้องเอ้ยบ่มีบ่มีหลุมบ่มีบ่
โอ้ย
นิ่มนวลเอาแท้เอาว่า
สอนนำเด้สอนนำเด้
แม่น โอ้ยข้อยบ่อยากพรรณนาเลย
อืม
สุดยอดพี่น้องเอ้ย
สุดยอดอีหลีสุดยอดบ่หรอ
ยาวไปยาวไปทุกคน
เดินทางก็สิพาเบิ่งถนนหนทาง
แม่น
ฝั่งเอ่อคนไทยเขาก็เป็นเรื่องธรรมดาเห็นถนนหนทางแต่สำหรับพวกเราเห็นแล้วมันแบบอลังการขนาดเลย
แปลกหูแปลกตา
ถนนดี
ถนนดี
โอ้
ถนนเรียบ
ย
แล้วก็สะอาดงามตา
ออนซอนเด้พี่น้องเอ้ย
อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนถนนยังบ่พออ่อนซ่อนรถมันหลายคักอีหลี
ขนาดถนนหลายเพิ่นว่าก็ยังบ่พอให้รถแล่น
ยังบ่พอรถยังแน่นหนาติดขัดคือกัน
ไปทางใดก็รถหลายเด้ทางเหนือออกกลางใต้ก็หลายรถน่ะบ่เงียบบ่เหงา
เออไปน่ะโอ้ยคึกคืนตื่นตาตื่นใจพี่น้องเอ้ยว่าอีหลีนี่ไปเบิดมื้อเบิดคืนก็ได้เพราะว่ามันบ่มันบ่ง่วงนอนเด้ทุกคนเพราะมันมีแนวแปลกๆแปลกหูแปลกตาให้เบิ่งให้เห็น
ให้เบิ่งให้เห็นตลอดเลยเนาะชมเพลิน
แม่น มันเพลินไปพี่น้องเอ้ย
โอ้
บาดโธ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากมาตอน
นะ
โอ้ย
โอ้
นี่อันนี้ทางหลวงนี่เขาว่า
จุดพักรถ
พักรถ
บางประกงสองหนึ่งกิโลเมตร
ไอ้ยา พี่น้องเอ้ย ทางทำไมมันคักอีหลีเหรอ อ้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
มาฮอดนี้แล้วล่ะก็ สิลาเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย เอาบรรยากาศทางด่วนเล็กๆน้อยๆกับบรรยากาศดีๆถนนหนทาง มาฝากมาต้อน สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้แหละมากับฝากกด ไลค์กดเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเลยเด้อพี่น้อง เอาขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ สบายดีอาจารย์
สบายดีสวัสดีครับพี่น้อง